สวัสดีครับเพื่อนๆชาว UP Bike's Story แล้วก็เพื่อนๆชาว Gixxer250SF นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวการติดสติ๊กเกอร์คำว่า SUZUKI นะครับ สั่งมา 2 อันนะครับตัวนี้ร้านเดิมเลยถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สอบถามผมได้เลยนะครับสั่ง 2 ฟรี 2 แต่จะเป็นไซส์เล็กหน่อยนะครับ ก็รอบที่แล้วนะครับก็ติดผิดนะครับ คำที่ผมติดไปรอบที่แล้วมันเป็น ภาษาจีนนะครับมันเป็นภาษาจีนนะไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้า แปลคำว่า SUZUKI เป็นภาษาจีนมันก็ ความหมายเดียวกันนะครับ แต่คำเรียกก็คือไม่ตรงนะครับไม่ใช่คำว่า SUZUKI นะครับผมก็จำไม่ได้ว่า ชื่ออะไรนะผมก็จำคำเรียกไม่ได้นะครับแต่รอบนี้นะครับสั่งมาถูกต้อง นะครับตามไซส์นะครับเราก็จะติดตรงนี้เหมือนเดิม นะครับทั้งสองฝั่ง นะครับอันดับแรกเราก็ดึงตัวนี้ออกเลยนะครับดึงจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เป็น 3M 3M นะครับ นี่ตัวนี้จะมาเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็วัดนะครับเราอยากแปะประมาณไหนนะครับเราก็วัดเลย วัดเอาที่เราโอเคครับ แล้วก็แปะลงไปเลยนะครับ พอแปะเสร็จเราก็เอามือกดนะครับ เอามือกดหรือเอาผ้าก็ได้นะครับ กดให้มันลงไปนะครับ เราประมาณนี้ ถ้าอยากให้มันติดนานๆก็ เอาไปเคลือบแก้วนะครับตัวฟิล์มมันก็จะ เคลือบตัวสติกเกอร์ตัวนี้ครับ ให้มันอยู่กับหมวกแบบยาวๆเลยนะครับ ถ้าเคลือบแก้วทั่วไปก็อยู่ได้ประมาณ2ปีนะครับ แต่ถ้าเคลือบแก้วเซรามิกก็อันนี้ผมจำไม่ได้นะก็ไม่ได้ศึกษามานะครับก็ประมาณนี้ ครับพอเราแปะเสร็จเราก็ดึงออกได้เลยนะครับอย่างนี้นี่เสร็จแล้วหนึ่งด้านก็จะประมาณนี้อันนี้ชัวร์แล้ว SUZUKI นะฮะ <laughs> อีกด้านหนึ่งเนาะก็เหมือนเดิมนะครับเช็ดแล้วนะครับ จับสติกเกอร์มาเลย นะครับดึงเลยปุ๊บ ใจเย็นๆนะพยายามอย่าตื่นเต้นนะครับมันจะทำให้ใจเรานิ่งมือเรานิ่งไม่สั่น นะครับ แล้วก็ดูเลยจะประมาณไหน นะครับ แล้วก็แปะไปโลด ใช่ไม่มีอะไรผิดถูกครับ สติกเกอร์ก็ถ้าเราไม่ได้เอาไปเคลือบแก้วเนาะ มันก็มีอายุการใช้งานของมันแต่ถ้า 3M มันทนอยู่แล้ว นะครับ 3M มันทนอยู่แล้ว ก็ตกลงก็คิดที่ว่าจะไปภูทับเบิกนะเพื่อนๆตกลงก็ไม่ไปแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเที่ยวคนเดียวมันไม่สนุกเลยนะครับมันเหงาๆยังไงไม่รู้มันเดินทางไกล งบเราก็มีความทุกอย่างแล้วแหละครับแต่ มันไกลไปนะครับส่วนตัวรู้สึกว่ามันเดินทางไกลแล้วมันก็เหงาอ่ะเพื่อนก็ไม่มีไปด้วยแฟนก็หยุดไม่ตรงกันอะไรเงี้ยครับก็เลย ยกเลิกคลิปนะครับว่าจะไปราชบุรีหรือไม่ก็อาจจะไป โซนใกล้ๆนี่นะครับไปกลับนะครับเพราะว่าถ้าไปค้างคืนไปคนเดียวผมว่ามันเหงาไป นะครับเหงาเกินไปนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ SUZUKI นะครับก็ประมาณนี้นะครับร้านนี้ สั่งสติกเกอร์ตามไซส์ได้นะครับ นี่อยากได้ประมาณไหน สวยงาม SUZUKI เนี่ยพอแล้วผมไม่เอาอะไรเยอะนะครับ ส่วนที่เหลือของแถมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะติดตรงไหนเดี๋ยวก็หาที่ติดเอาอีกทีก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจสติกเกอร์ที่ผมติดหมวกนะครับ 3M เป็น die cut นะครับ die เป็นเอา cut เขาเรียกอะไร มันจะเป็นรูปตัวหนังสือไปเลยนะครับตรงนี้ ก็ สามารถสอบถามแชทมาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำร้านให้นะครับส่วนเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ขอจบคลิปการติดสติกเกอร์หมวกกันน็อค NoLan นะครับ X life 803 RS ลายอเล็กซินไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ